สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้พามาชมบ้านPoolVilla นะคะ อยู่ในโครงการรอยัลวิวหางดง ตัวบ้านเป็นสไตล์ล้านนาประยุกต์ค่ะ มีสระน้ำในตัว เนื้อที่เยอะนะคะ 227 ตารางวา อันนี้เป็นส่วนของหน้าบ้านค่ะ แต่เจ้าของปรับทิศทางเข้าหน้าบ้านเป็นเข้าทางด้านข้างนะคะ หน้าไปทิศตะวันออก พื้นที่ใช้สอยบ้านหลังนี้ 200 ตารางเมตรค่ะ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีศาลาริมสระ มีศาลาในสวน บรรยากาศเงียบสงบนะคะ ค่าส่วนกลางปีละ 6,000 กว่าบาทค่ะ บ้านหลังนี้ห่างสนามบินเชียงใหม่เพียง 10 กิโลนะคะ การเดินทางสะดวก อยู่ใกล้เมือง อันนี้พาชมเข้าด้านข้างของสระว่ายน้ำค่ะ เหมาะสำหรับใครที่ต้องการบ้านพักแบบส่วนตัวนะคะ แต่ว่า อยากได้ความปลอดภัยอยู่ในโครงการนะคะ บ้านหลังนี้เหมาะเลยค่ะ อายุบ้าน 13 ปีนะคะ เจ้าของ maintenance ตลอดเลย บ้านยังใหม่สะอาดอยู่เสมอนะคะ อันนี้เป็นสวนด้านข้างนะคะ จะมีศาลาในสวนด้วย1หลัง ลงต้นไม้ไว้เยอะค่ะ จัดเป็นสวนสวย แต่อันนี้อาจจะรกหน่อย เราสามารถตัดแต่งกิ่งนี้คือสวยเลย อยู่ใกล้กาดฝรั่งนะคะ เพียง 1 กิโลค่ะ อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าพวกแมคโคร บิ๊กซี แม่เหียะนะคะ สะดวกสบาย โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดตรงนี้จะเป็นโรงพยาบาลใกล้หมอค่ะ ห่างไป 8 กิโล เดี๋ยวเราพาชม ในตัวบ้านนะคะ ประตูบ้านจะอยู่ทางด้านตะวันออก ฝั่งนี้จะเป็นห้องรับแขกค่ะ อันนี้ห้องนอนที่1นะคะ ห้องนอนที่2ก็มีห้องน้ำ มามุมนี้จะเป็นในส่วนของ ฝั่งครัวค่ะ เป็นครัวเล็กๆนะคะ นี่ก็ห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของแล้วก็ห้องน้ำ สำหรับใครที่สนใจนะคะ นัดชมบ้านได้หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 080-126-8565 หรือ LINE ID ที่อยู่ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ